สัญญาก่อนเร็ว
อ่ะ อ
โอเค
ี
เดี๋ยวให้พ่อดูนะว่าถ้ามีคนอื่นก็คือ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ไปไม่เกี่ยว
แต่นี่พ่อนี่พ่อไบร์ทนะต้องรักพ่อไบร์ทด้วยสิ
เออแล้วพ่อทำไมอ่ะเนี่ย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 เพื่อนผมเนี่ยเนี่ยเพื่อนผมไงเพื่อนผม
อ๋อ
เอาแต่นี่ลูกเขาเนี่ยเนี่ยลูกเขา
แล้วลูกเขาไงเป็นผมไง
เออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว โอเคนะ
ยังไงอะบอลยังไงอะบอล
เราจะเจอกันได้ไหม
อะไรนะ
เราจะเจอกันได้ไหม
ฮะ
เราจะเจอกันได้ไหม
แล้วเราจะเจอกันได้ไหม
เจอได้
ไปที่ไหนดีอ่ะ
มาดิมาดิมาเลยมาได้ มาเลย
ต้องไปที่ไหน
อยู่สระบุรี
สระบุรีอุ้ย
อ้าวแล้วไม่ได้บอกเพชรบูรณ์
เมื่อกี้บอกเพชรบูรณ์
อ่าอ่าอยู่อยู่เพชรบูรณ์ ไปดิไปดิ
มารับหน่อย
มารับได้ไหมอ่ะ
ไป
ได้ มารับที่บ้านมารับที่บ้านบอลนะ
พี่บอล
ครับ เป็นได้ไงกู
ไปส่งท่านหน่อยดิ
ฮะ
ส่งท่านหน่อยดิ
location
ส่ง location
ได้
จะมาจริงเหรอ
มาจริง
มาทำอะไร
อ้าว เป็นหนูกันจะเป็นหนูกันนะครับบ้านเพชรบูรณ์ไง
ขอจะไปบ้านเพชรบูรณ์
ได้
รับอะไรมารับ
เอารถอะไรมารับอ่ะ
อ้าวจะมาได้ไม่ไป มันจะมาได้ค่ะ พี่บอลจัดการดิ
จัดการอะไรล่ะ
พี่บอลจัดการดิ พี่บอล
ครับ
จัดการ
จะกะนี่
นี่ นี่
เขาเจ็บ
จับคอเลยจับคอเลย
มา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 
แต่ละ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  ชอบ ตาเลือกเลย
แล้วสุดแล้วให้รอไหม
สรุปให้รอไหมจะได้รอบ้านบอล
ได้
มากี่โมงอ่ะ
ประมาณเก้าโมง
เอาแล้วไม่มารับเลยเหรอ
ได้จริง
ตอนเนี้ย
ๆมาได้ค่ะ
แล้วเวลา
อ้าวแล้วไปแล้วไปบ้านจะทำอะไรบ้างไปบ้านทำอะไร
แล้วถ้าถ้าไปบ้านแล้วออสจะพาไปไปทำอะไรบ้าง
จะมากินข้าว
กินข้าวแล้วไปทำอะไรต่อ
จะกินข้าวปั๊บนอนเลยนอนนอนแอร์เลย
เราเปิดแอร์เลย
เย็นไหมอะแอร์ที่นู่นน่ะ
เย็นเย็นเจี๊ยบ พี่บอล ถามทำไม
ขับทำไม
นอนเสร็จแล้วกลับบ้านเลยไหม
แล้วถ้านอนเสร็จแล้วมาส่งบ้านไหมเนี่ย
ได้
แล้วเอารถอะไรมารับ
เออเนี่ยเนี่ย
ฮะ
เนี่ยเนี่ย
อ๋ออ๋อ โอเค
รถโอบาเสียงเนอร์
ไม่ใช่ ไม่ใช่โลก
นี่
ก็ไปปาเจโร่แบบที่ ขอเบอร์
ขำขำชอบใจชอบใจ
เอาให้เบอร์ได้ไหมเดี๋ยวโทรไปให้มารับตอน
จ้าจ้าใจจ้า
เบอร์อะไรบ้างเดี๋ยวจดเลย
คนดู
จูชู ชูเจ็ดเจ็ด
ศูนย์เจ็ดเจ็ดอ่ะ
ร้อยคูณร้อย
รอจูร้อย
แม่มุกนี้แม่มุกนี้
ร้อยคูณร้อย ไม่เอามุกนี้สิเอาจริง
โอ้จริงจริงจริงเออ นะแฟนหนู พี่บอล
ครับ
เป็นหนูนะแฟนหนูนะ
ตกลงเป็นแฟนนะ
ได้
แล้วเอาให้พ่อให้แม่มาคุยไหมหรือยังไง
แล้วเนี่ยแล้วเป็นแฟนหนูแล้วก็เป็นแฟนหนูเบบ ค่ะ
อ้าวฆ่าเลย
ค่าแพน
อ้าวไปฆ่าทำไมนี่ลูกบอลนะเนี่ย
อ่ะเนื้อแฟนหนูไง
อ้าว
เขาเป็นแฟนหนูก็จะฆ่าไง
อ๋อฆ่าทิ้งเลย
ได้
ฆ่าทิ้งเลยเหรอ
ได้จี
อ้าวเราไม่รักลูกบอลเหรอ
อ้าว
อ้าว
ๆเอาจริงจัง
เอางี้แล้วถ้าเป็นแฟนกับลูกบอลอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งจะมีลูกกันกี่คน
สาม
สามคนเลยเหรอ
ใช่
ผู้หญิงกี่คน
เออหก
ผู้หญิงหกคน
ใช่
ผู้ชายกี่คน
เออเจ็ด
เจ็ดรวมเป็น
ไม่รู้เลย
อ้าว เอางี้ดีกว่าแล้วพาไบร์ทไปจะพาไบร์ทไปกินอะไร
เออเดี๋ยว พี่บอล
ครับ
มันอยู่ มันอยู่อยู่เลยนะ มันอยู่ไปจับจับจับจิบไปกลางเต็นท์พี่บอล
วันที่อะไร
จับฉิบ
สามสิบเนี้ยเหรอ
ใช่
ไปกางเต็นท์ที่ไหนลูก
ไม่อยู่ ตอนใหญ่อ่ะ
เขาใหญ่
ใช่
อ๋อวันที่สามสิบนี้เหรอ
ใช่ใช่
แล้วไบร์ทไปด้วยได้ไหมให้ไบร์ทไปไหม
ได้ดิได้ดิ
ไล่ไปนอนกับใครอ่ะ
เดี๋ยวเอาดิสองคนเดี๋ยวเอาสองคน
อ๋อนอนกับสองคน
ใช่
อ๋อ นอนในไหนอ่ะ
แต่เย็นเย็นก็มีนะ
อ๋อมีเต็นท์ด้วย
อุ้ยยุงกัดอ่ะ
ไม่มีการด แอร์ก็มี
มีเอ๊ะติดมีแอร์ด้วยเหรอ
มีแอร์
ได้ จริง
ใจดีจังเลย
ๆยังก็มี มีน้องนะน้องน้องเล็กอ่ะ เนี่ยน้องเล็กก็แบบน้อง น้องไปบอลด้วย ได้ปะ
ชอบไหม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 
ได้ปะ ไม่ใช่ถามถามอ่ะ
ใช่
น้องอ่ะเนี่ยมันนอนไม่บอลป่ะกางเกงอ่ะ
กางเต็นท์สิ
เนี่ยนอนบอลนะน้องอ่ะ
เออได้
เนี่ยเนี่ยเพื่อนหนู
อ่ะแฟนหนู
โอเค หึ
อ่ะ
นะ
คุยไปอ่ะคุยให้รู้เรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวไปละอ่ะคุย
อ่ะเนี่ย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 นอนเจนเอาละเพื่อนหนู
อ่ะแล้ววันนี้สรุปมารับไหมเนี่ย
ได้
มารับกี่โมงเดี๋ยวรอเนี่ยแหละรอบ้าน
มาเจ็ดโมงเจ็ดโมง
เจ็ดโมง ตอนนี้ไม่ได้หรอ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่อยู่
จริงนะ
จริงหรือ
จริงจริง
แน่นะ
แน่หรือ
ก็ดูที่
ทุกอวดดี
จะอวดดี
ก็ดูดี
แอะแอะ ได้ไหมเล่นมุกตลกไหมไบร์ทเล่นมุกตลก
ได้ ไอ้บอล เดี๋ยวจะเป็นจ่าที
อ่ะเนี่ยเหรอ
เอาฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
อืม
แบงค์ฟังรู้เรื่องซะด้วย
เดี๋ยวมีข้อชัว
ฮะ
ใครมีรถทัวร์
ฉันน่ะสิไอ้ฉันน่ะสิ
ก็จนจงจอง
ไอ้ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
เดี๋ยวปากมีหมา
สิ
ไอ้ฉันน่ะสิฉันน่ะสิแฮะ
อืม อาบู อืม
เออโอเค
โอเคไหมในตลกไปเป็นไปตลกแฟนคู่แฟนหรือไหมไปเป็นคู่กัน
ตะไอ้
หมดการลูกกูพังหมดแล้วเนี่ย อาจารย์ แล้วนอนนี่อ้าว
ไม่ชอบ ชอบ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  พี่บอล
จ๋า
เนี่ยจะจะสิบจะสิบแบบกเจนพี่บอลนะ
จ้า
มา นอนด้วย
น้องด้วยเหรอ
มานอนด้วย
นอนด้วย
อ๋อนอนด้วย
นอนด้วยก็แพ้มาแพ้มากางเต็นท์ด้วยก็ฆ่าเลย
แฟนชื่ออะไรแฟนชื่ออะไร
ไปไป
โอ้จำได้ไหมชื่ออะไรนะ
อืมจำได้
ไป
เอ้ยโหจำแม่นเว้ย
แล้วนี้แล้วนอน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 ก็ไปบอลนะนอนไปหนูแล้วนอนนอนเต็นท์
อ่านอนเต็นท์นอนเต็นท์โอเค
แล้วนี้ ฆ่า
ฆ่าเลยเต็นท์เลย
ได้
นี่ไปโหดจากไหนนักหนาเนี่ย
อืมฆ่าทำไมอ่ะ
เอางี้ดีกว่าให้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 เลขให้เลขลูกบอลหน่อยหวยงวดนี้เลขอะไร
อ่ะ
สองตัว
อ๋อ ถูกตัวนะ
อ่ะสองตัว
ถูกตัวนี่ เจ็ดหกหก
สองตัวจริงๆเจ็ดหกหก อ๋อตัดหกออกตัวอ่ะเจ็ดหกหก
บ๊ายบายขำทำไมอ่ะ
ไปของทำไมอ่ะ
น่ารักไงอ๋อน่ารัก
อืมบ๊ายบายบ๊ายบายจากการที่ บ๊ายบายจากการที่
ขอตังค์ห้าพันได้ไหม
ขอขอห้าพันได้ไหมช่วงนี้ช็อต
อะไร แฟนหนู
ขอห้าพันได้ไหม
ได้
ชอบ จริงเหรอ
จริง
อ้าวมีลูกเหรอ
เอ้ามีลูกแล้วเหรอ
ไม่มี
เอาใครอ่ะ
น้องหยก
น้องโน
พี่บอล
ว่าไงลูก
อยากกันอยากกันไป
สกายอีกแล้ว
จริงๆไปเลย
นี่
จับคอเลย
ชอบ
พี่บอลจ๋า
ไป จ๋า
เออเนี่ยดูเนี่ยก็จะดูอ้าวเนี่ยดูจะจอบพี่บอลก็จะเจอเลยอ่ะ
อ๋อเรื่องที่ตอกเจอบอลเลยใช่ไหม
ใช่
เออน่ารักจังเลย โอเคครับเราพักผ่อนนะครับ
จ้าจ้าจ้า
โอเคลูก อ้าวนี่นี่อ้าวจุ๊บก่อน
นี่คิดถึงจัง
ฝันดีนะ
จ้าจ้า
สวัสดีค่ะ
เก่งเอาออกเองได้ด้วยเป็นไงกดออกเองด้วยนะไม่ธรรมดา
เจอตัวหลังเหงาเลยตัวหลัง
ซึมแล้วหลัง
งงเลยข้างหลัง
ซึมแบบตัวหลังอ่ะ
ง่วงแล้ว
งงเลย
งงไงเจอใครวะ เป็นไงเป็นไงบีน่าเป็นไง โอเคฝากติดตามบีน่าเลยทุกคนนะเดี๋ยวลงคลิปใหม่วันไหนนะลงวันไหนลูก
ตรงไหนไหม
อ้าว
อ่ะบีน่ามาฝากช่องลงมา
น้องน้องตัด
เร็วๆนี้ครับ
เราเราดีพวกค่ะ
ใช่ออสหายแล้วผมเป็นแทนฮะ ตอนนี้ออสหายแล้วนะฮะ อ่ะออสไปแล้วครับเหลือบีน่าทำการแสดง อ้าว
เป็นไรอ่ะ
นี่อย่าทำ
เดี๋ยวมันผูกหัวพันกัน
เดี๋ยวเป็นสักกะตัง
เป็นไงครับหลานผมเก่งไหม นั่งวนหัวเล่นนะ เป็นไงฮะวนหัวเล่นนะ โอเคขอบคุณทุกคนนะฝากกดติดตามด้วยเด้อไปกดติดตามบีน่าชื่อช่องบีน่าชื่อว่า
เบฟนะคะ เบฟบีน่าลี
เบ
เบบีน่าลี
เบบี้ดาลี
โอ้
เด็กบีน่าลิง โอเคทุกคนขอบคุณมากขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณที่มา
สวัสดีค่ะพี่จ๋า
เมตตาออนเมตตาพวกเราด้วยนะเมตตา บีน่าด้วยนะเวลาบีน่าแล้วก็ฝากไปดูบีน่าด้วยนะครับทุกคน นะครับ ขอบคุณค่าแบบใหม่พัชรีมาอ่ะมา
ไป
หนึ่งสองสาม
ยืนเลยยืน
ยืนยืนแล้วลูกอ่ะหนึ่งยืนขอบคุณค่ะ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  ทำไมลงเร็วลงเร็วจังพี่บอล พอดีเดี๋ยวหลานต้องเดินทางไปเก็บตัวครับผม นะฮะ ต้องเก็บตัวแล้วน้องน่ารักค่ะ แต่ดื้อมากครับ อยากเห็นหน้าพี่ผู้หญิงจังอ๋อนี่แม่เขานี่แม่เขา
สวัสดีค่ะ
ไอ้เลหวัดดีเล เลน้องหวัดดีครับเล น่ารักมากสอนบินซิ่ง อันนี้แม่ของบีน่า นะฮะ คุณอยากดูแฝดผมไหม ฝาแฝด แต่ตอนนี้หุ่นเหมือนฝาบ้านมาก มานี่มา เอามา นั่งเลยนั่งบนเลยนั่งบนนั่งบน
สวัสดีครับ
อ่ะ เป็นไง เป็นไง
ทำปะเปทางเดิน
ทุกคน คุณว่าเป็นไง เหมือนไหม พี่ชัยยาปะครับครับผม
พี่ชัยยา
เป๊ะโอ้โห
เป๊ะ
เฮ้ยเหมือนเหมือนบอลตอนหนุ่มๆอ่ะยิ้มดูยิ้ม ทำไมแฝดหล่อกว่าคะ คนไหนหล่อคุณต้องดูให้ดีนะฮะ สำเนาถูกต้องค่ะแฝดพี่บอลเหมือนมาก เหมือนมากแฝดชัดๆบล็อกแตกเลยครับ พี่บอลหล่อสุด คุณเก่งมาก ยิ้มแบบเต๋อ
ทำหน้าทำตา
มีน้องชายด้วยเหรอครับน้องชายผมครับ
ครับพี่ชายผมครับ
อันนี้น้องชายน้องชาย
คนโต พี่ชาย
ลูกชายผม
พ่อผม
ลูกชายผม
พ่อผม
ลูกชายคนโต
พ่อคนโต
เนี่ย เป็นไงมุกพ่อลูกเป็นไง ก๊อกกันมาเลย อันนี้ลูกชาย
อันนี้พ่อครับ
อันนี้ลูกสาว
นี่พ่อค่ะ
อันนี้หลานสาวเอาไปไหนวะ อ้าว
เล่นก่อนเล่นก่อน
เออห้องน้ำเหรอ
เอาเล่นก่อน
พี่น้องที่พระภาคน้องแท้ๆป่ะลูกครับลูกชาย นะฮะ พี่บอลออกไปเอาคนหลังมาส่องใกล้ๆนั่นแน่ ใครสนใจลูกสาวผมมั่งเอ้ยลูกชายผมมั่ง หล่อคู่เลย ไปดูได้ตกโถขี้ไว้นะบีน่า โอ้โหมีคนสนใจใครสนใจลูกชายผมครับ ลูกชายผมนะราคาสามพันนะครับ
เปิดมูล
ค่าตัวไม่แพงครับ
ลูกชายผมสามพันส่วนผมแล้วแต่จะทำบุญนี่ อ่ะดูหน้าเนี่ยสามคนเนี่ยดูหน้าเนี่ย
มีคนบอกให้สองร้อย
พ่อมองไม่เห็นแต่แต่พ่อแบนไว้
อันนี้ <coughs> สี่คน
ตัวเล็กมากเลย แต่เห็นนะ แต่เห็นได้ตัวเล็ก เออ ไม้สั้นเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบ
พ่อสั้นกว่าไม้
และยาว สองกิโล
อันนี้ก็คือ
เยียบเลย
พี่สาวนะเป็นพี่สาวไบร์ทนะ ชื่อพี่อะไรครับ
เขินอีก
โอ้ไม่ร่วมแสดงเลย
ชื่ออะไรคะ พูดดังๆค่ะ
เป็นพ่อแล้วก็เป็นตาแล้ว
บีน่า
บีเน่า
บีน่า บีน่า
พี่บอลตัวจริงหล่อค่ะคุณถือว่าคุณเป็น คนที่ตาถั่วเอ้ยตาถึงนะฮะ พี่เบลก็มีช่องนะฝากช่องพี่เบลด้วยนะทุกคนแต่ไม่ไม่ต้องมาตามหรอกมันไม่ค่อยไลค์เลยหรอก
ครับ
นะฮะ ช่องอะไร
นั่นนี่ดูช่องอะไร
เบล เบลเบลใจเอ็นเค
อ๋อเบล เจ เอ็น เค
เบล
เจ เอ็น เค
เจ เอ็น เค
เจ เอ็น เค จามินกุล
อ๋อเบล เจ เอ็น เค อ่า เหมือนสำหรับถูกต้องค่ะเหมือนตามาก ไม่เหมือนครับก็เหมือนลิงฮะ
ใช่ไหมเหมือนลิงปะ
อ่ะชื่อช่องฝากชื่อช่องเลยเร็ว
อ่ะ
ชื่อช่อง
เบฟนะคะ
เบสบีน่า
ลี
ใกล้ๆชัดๆค่า
ดีๆสิคะ
อ่ะชัด
เบฟบีน่าลี เบบีน่าลีค่ะ
ๆอืม
เขินอะไรล่ะดีๆ เร็ว
ไม่ต้องพันไม่ต้องพัน
โอ้ ย
เดี๋ยวผมมันยุ่ง
ครัวอาหาร ครัวอาหารป้า ป้า
ปาก
ป้าฝุด ครัวอาหารป้าฝุด ยี่สิบสามธันวานี้ครับ อ๋อ อย่าลืมไปอุดหนุนนะ ครัวครัวอาหารป้าฝุดอะไรนะ ของไอ้แป้งเปียกมานะฮะ หนุ่มเสื้อขาวพิมพ์เดียวกับบอลเลยครับ ครัวอาหาร ป้าไฝ ครัวอาหารป้าไฝนะ สิบสาม กันยา โอเคทุกคน ไปก่อนนะทุกคนนะฝากติดตาม
มาผมกันแล้วนะ
ช่องพี่เบลอ่ะพี่ไบร์ทอ่ะพี่ไบร์ท
ครับ
พี่ไบร์ทพี่ไบร์ทพี่ไบร์ททำเอ่ออยู่ร้านอะไรตอนนี้
ค่ะ อะไรอะ
อยู่ทำร้านอะไร คลินิกอะไร
คลินิก เอ็ม ดี ไอ ค่ะ ใคร
วัชรพล
ฮะ
วัชรพล
วัชรพล
อืม
ใช่
ขอล้านห้า
หึ
ใช่
แค่นี้
ใช่แค่นี้ละ
อุดหนุนได้นะคะ
อ่ะพบกับบีน่าได้ที่ไหนคะ
ช่องมีหน้า
ไปตามด้วยนะบีน่าลีลี
มีรีคำเดียว
อ๋อบีน่าลี โอเค นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับ